สวัสดีครับ ผมนาย pottawat วานิชพิพัฒน์นะครับ รหัส 5310063200 ครับ วันนี้จะมาทำการประกอบเก้าอี้โดยใช้โปรแกรม SolidWorks นะครับ เลือก Assembly ครับ ไปที่ Browse ครับ เอาที่นั่งออก เลือกที่นั่งนะครับ จะได้ที่นั่งของเราออกมา ต่อมานะครับ เอาขาเก้าอี้ออกมานะครับ 2 อันครับ แล้วก็ใช้คำสั่งเมทครับ เลือกที่ระนาบนี้กับระนาบนี้นะครับ ให้อยู่ตรงกัน แล้วก็ระนาบนี้กับเหล็กอันนี้นะคลิกโอเค ทำ2อันเลยนะครับ นี่นะครับ คลิกระนาบนี้กับเหล็กนะ แล้วคลิกโอเค จะได้มาเป็นแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับ ไปเอาไฟล์ที่พิงออกมานะครับ อ๋อ ต้องคลิกโอเคกันนะครับ เพื่อเอาคำสั่งเมทนะ แล้วเปิดไฟล์ที่พิงออกมานะครับ จะได้แบบนี้นะครับ แล้วใช้คำสั่งเมทเหมือนเดิมนะครับ เลือกนี้นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้นะ แล้วคลิกโอเคครับ คลิกนี่ แล้วคลิกนี่ แล้วคลิกโอเค เรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับ เราจะมาการใช้อุปกรณ์ที่มันมีอยู่แล้วนะครับ โดยการคลิกที่นี่นะครับ แล้วก็เลือกเอาโบะออกมานะครับ โดยที่นี้เนี่ยจะใช้เป็นอันนี้นะฮะ นี่นะครับ แล้วคลิกโอเคนะครับ เอาออกมาประมาณ 8 อันนะครับ 8 อันครบแล้วนะครับ โอเค แล้วต่อมามาทำการหมุนกันนะครับ ให้มันอยู่ในทิศทางที่เหมาะสมนะฮะลบทิ้งก่อนนะครับ เอาออกมาใหม่ฮะโอเค ปรับทุกอันเลยนะครับ แล้วต่อมานะครับ เราใช้คำสั่งเมทเหมือนเดิมนะครับ คลิกที่นี่นะครับ แล้วคลิกที่นี่ แล้วคลิกโอเค เลือกระนาบด้านล่างนะครับ แล้วก็เลือกระนาบนี้นะ คลิกโอเคครับ คลิกที่นี่ คลิกที่นี่นะ คลิกโอเค ระนาบนี้นะ นี่นะ แล้วคลิกโอเคครับ ทำเหมือนกันเลยนะ เหล็ก2อัน แล้วต่อมาก็ใส่ด้านนี้ ด้านบนนี้นะครับ คำสั่งเมทนะฮะ นี่นะ นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ คลิกโอเค อันนี้ก็ทำเหมือนกันนะ แล้วคลิกโอเค เรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับ เราจะมา ใส่นัทนะครับ แล้วก็เลือกที่กับนัทนะครับ เราจะใช้ตัวนี้นะครับ ต้องคลิกโอเค ออกคำสั่งเมทก่อนนะครับ แล้วนี้ออกมา ปึ๊บ แล้วคลิกโอเคนะครับ เอาออกมาประมาณ 8 อัน นะครับ แล้วก็กลับด้านมันนะครับ คลิกที่นะใช้คำสั่งเมทเหมือนเดิมนะครับ ปึ๊บ แป๊บหนึ่งนะครับ จัดตำแหน่งก่อนนะครับ แล้วใช้คำสั่งเมทนะครับ นี่ออกก่อนนะ กดคลิกที่ระนาบตรงนี้นะ แล้วไปที่คำสั่งเมทนะ แล้วก็เลือกอันนี้ คลิกโอเค แล้วก็เลือก ระนาบ delete ก่อนนะครับ เลือกระนาบด้านบนนี้เนี่ย ให้ชนกับเหล็กนะ แล้วคลิกโอเค จะติดแบบนี้นะ เราก็ทำ ไปเรื่อยๆนะครับ ให้ครบ4อัน นะครับ ย้ายเข้าไปใกล้ๆกันนะครับ มันจะได้ง่ายๆ ใช้คำสั่งเมทต่อฮะ นี่นะ คลิกนี่ครับ คลิกนี่ แล้วคลิกโอเค ด้านหน้าด้านบนครับ ต่อกับนี่ อ๋อ ผิดนะ delete ทิ้งนะ เอาใหม่นะครับ นี่นะ เมทกับนี่นะครับ คลิกโอเค แล้ว ระนาบด้านบนนะครับ ติดกับเหล็กชิ้นนี้นะ แล้วคลิกโอเค อันนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ เมทกับ ตรงนี้นะ คลิกโอเค ต่อไป ระนาบด้านบนนะครับ ติดกับเหล็กเนี่ย คลิกโอเค ต่อมาตัวนี้ก็ทำเหมือนกันครับ ระนาบด้านในนะ ติดกับตัวนี้นะครับ แล้วก็เหล็กนี่นะ ติดกับระนาบด้านบนนี่นะ โอเค ข้างล่างเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อมามาทำตรงที่พิงต่อนะครับ แล้วเราก็เลือก ให้ นี่นะครับ ติดกับตรงนี้นะ คลิกโอเค ต่อมาครับ เลือกระนาบด้านนี้นะ ให้ติดกับเหล็กตัวนี้ แล้วคลิกโอเค ทำเหมือนกันทั้ง4อันเลยนะครับ นี่นะ ติดกับนี้นะครับ แล้วก็เหล็กนี้นะครับ ชนกับระนาบนี้ คลิกโอเค นี่นะครับ ต่อมา เมทนะครับ ไม่ใช่ด้านนี้นะต้องเป็นข้างในนี้นะครับ ให้ชนกับตรงนี้นะ เอาใหม่นะครับ ชนกับข้างบนนี้นะครับ เอา ลองทำตัวนี้ก่อนครับ ชนกับด้านบนนี้นะคลิกโอเค แล้วก็ระนาบนี้นะชนกับนี่นะ คลิกโอเค ตกลง ตัวนี้มีปัญหานะครับลบทิ้ง แล้วก็ไปออกมาใหม่นะครับ แล้วคลิกโอเค แล้วใช้คำสั่งเมทนะ คลิกระนาบด้านใน แล้วคลิกตรงนี้นะ แล้วคลิกโอเคนะครับ แล้วก็เมทนะครับระนาบ ด้านนี้นะครับ ชนกับนี่นะครับแล้วคลิกโอเค คลิกโอเคครับ ดูแบบ isometric นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเก้าอี้ครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ